พระอาจารย์ ลองพูดถึง สิ่งที่พระอาจารย์เห็นในตัวของหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยท่านเป็นพระแบบไหนทำไมท่านช่วงนี้ท่านถึงดังมากมัน มีอะไรบ่งบอก ในตัวท่านบ้าง
พระอาจารย์ว่า เป็นตบะบารมี ไม่ใช่วิชา
อืม อืม
เรียกว่าบุญบารมีที่บริสุทธิ์ล้วนๆ
อืม
ขึ้นมาเพราะว่าคนอยู่ภาคไหนพูดถึงก็หลวงปู่มหาศิลา
อืม
คนอยู่ต่างประเทศที่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ก็หลวงปู่มหาศิลา
อ๋อ
จริงๆท่านเป็นเจ้าคุณศิลานะ
ใช่
แต่ทำไมไม่มีคนเรียก
อ๋อ
ท่านเจ้าคุณ
อ๋อ
ทำไมมีแต่คนเรียกหลวงปู่มหาศิลา
อ๋อ
มหาศิลาแปลว่าหินใหญ่
ครับ
หินใหญ่หรือว่าเป็นเพชรใหญ่
อืม
ถ้าในสัมผัสของหลวงปู่โชติหรือพระอาจารย์โชติเนี่ย
อืม
คิดว่า เป็นตบะบารมี
อืม
ที่ท่านสั่งสมมานาน
อืม
ไม่ใช่การสมมุติขึ้น
อืม
คนหลั่งไหลมาขนาดเมื่อวานนี้ไปพุทธาภิเษกที่พระธาตุหมื่นหินเสร็จแล้ว
อืม
พระอาจารย์มาแวะอุทยาน
อืม
กะว่าจะเข้าไปชิวๆ
อืม
ไปจองวัตถุมงคลไปเอาวัตถุมงคล
ครับ ครับ
หาบูชาราคาไม่แพงเนาะเอามาไว้เป็นที่ระลึกวันพรุ่งนี้
อืม ครับ
เข้าแถวเต็มหมดเลยเอ้าหลวงปู่ไม่อยู่
อืมเข้า อ๋อ
คนเต็ม
อ๋อ
ไม่ได้อีก
หลวงปู่ไปอยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน
พระธาตุหมื่นหิน
ฉะนั้นตรงนั้นเนี่ย
ไม่มีละ
ไม่มีหลวงปู่ไม่ได้อยู่แต่ว่า
หลวงปู่ไม่อยู่ คนเต็ม
คนเต็มโอ้
เต็มจริงๆไม่ได้เต็มแค่นิดเดียวนะเต็มแบบเข้าห้องวัตถุมงคลยังต้องเข้าแถวเนี่ยเจ้านี่ไปได้อะไรมาบ้างเนี่ย
อ่าฮะ อืม เต็มเลย
เต็มเต็มเหมือนเดิม
โอ้ อ่าฮะ
งงอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้หลวงปู่เวิร์นคนล้นวัดเลย
หลวงปู่เวิร์นก็เช่นกัน
ใช่
อ๋อ
มันแทบจะ ไม่ใช่ละ
อ๋ออ่าฮะ
แล้วไปกราบหลวงปู่เวิร์นนั่นก็เสกให้แบบอุ้ยใกล้ชิดใกล้ชิดมากเลย
อ๋อ
อีกหน่อยคงเข้าไม่ได้แล้วพี่
ผมถามพระอาจารย์นิดหนึ่งผมอยู่วงการพระมานานเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยเกจิของ กาฬสินธุ์ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยผมว่ามันกระแสก็ไม่ใช่อย่างนี้นะมันเกิดอะไรขึ้นกับภาคอีสานนะ
มันถึงเวลามั้ง
ถึงเวลา
บารมีบุญจะเกิดเขาเรียกว่าบุญแห่งศรัทธา
อ่าฮะ อ๋อ
พุทธศาสนาต้องพึ่งด้วยศรัทธาด้วยนะ
อืม
สำหรับพระอาจารย์นะ
ครับ
ความเชื่อเพราะพระอาจารย์บวชเพราะความเชื่อ
ครับ
เชื่อว่ามีบุญเชื่อว่ามีพุทธศาสนา
ครับ
จึงบวช
อืม
ไม่ได้บวชเพราะไม่มีจะกินนะ
อืม
บวชเพราะศรัทธา
อืม
จึงตัดสินด้วยคำว่าศรัทธาว่าที่วันนี้อีสานดัง
ครับ ครับ
มันคงถึงเวลา
อืม
เขาเรียกว่าเรียกศรัทธา
อืม
พุทธศาสนากลับคืนมา
ครับ
ขึ้นอยู่ที่ว่า เจ้าอาวาสพระเจ้าพระสงฆ์องค์ใดจะเอา เรียกว่า IQ
อืม
มาใช้
ครับ
ในการดึงศรัทธาเข้ามาแล้วสอนลูกศิษย์ให้ได้ดี
อืม
มากกว่า
อืมเขาบอก
วัตถุมงคลนี้คือเครื่องวัดใจเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเท่านั้นเอง
เครื่อง อืม ครับอืม
แต่ศรัทธาเนี่ย
ศรัทธา
มันอยู่นี้
อืม
โถโยมพี่ใครจะด้านด้นมาจากภาคใต้มานั่งรอตั้งแต่ตีสี่
นั่นน่ะสิ
ถามเขานะถามเขาด้วยนะในช่วงที่ตัวเองก็รอ
อ่าฮะ อ่าฮะ ก็รอตัวเองก็รอเออ
มาจากไหน นครศรีธรรมราช
อ่าฮะ
โอ้
โอ้
เชียงใหม่
อ่า
แล้วมาเนี่ย
อืม
ไม่ได้เข้าใกล้หลวงปู่ ไม่เป็นไร
โอ้ อ่า
ได้เข้าเขตวัดก็เป็นบุญแล้วเจ้าค่ะ
โอ้
นี่คือมากยิ่งกว่าการจองวัตถุมงคล
อืม
ถ้าจะว่าเขาโอเวอร์ที่ขอนแก่น
อืม
เหนือดวงนะ
อืม
ไปเจอพระท่านเหมือนไปเจอธรรมอุทยานเมื่อวาน
อืม
ไม่หลวงปู่ไม่ได้อยู่ที่หลวงปู่อยู่ที่เมืองหิน
ครับ
ทำไมเขาเต็มเหมือนเดิม
อืมพระอาจารย์
พระอาจารย์ว่ามันเกิดจากศรัทธา
บางคนเขาบอกเขามอง ปั่น
ปั่นไม่ขึ้นหรอก
อืม ปั่น
เอาแรงที่ไหนมาปั่น
เออ
คนทั้งประเทศ
เออ
ไม่ใช่เฉพาะตาสีตาสานะ
ครับ
ระดับรัฐมนตรี
อืม
ระดับสสเมื่อวานนี้ก็ไปกับพระอาจารย์
ครับ อืม
สสศรีเกตเนี่ย
ครับ
ยังได้นั่งอยู่นู่นเลย
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าสสก็ได้เข้ากราบนะ
อ๋อ
แล้วก็ยินดีด้วยนะไม่มีการเบ่งไม่มีการบอกว่าฉันเป็นสสฉันเป็นรัฐมนตรีจะต้องเข้าไหม
อืม ครับ อืม อืม
ยินดีทำตามกติกาทุกอย่างนั่งอยู่นู่น
อืม อืม
3 เมตร 4 เมตร
อืมเขา
ถ้าเป็นคนอื่นเขางอแงแล้ว
เขาบอกว่ากระแสแบบนี้หรือปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยมันไม่ให้เกิดขึ้นง่ายๆ
ใช่
แล้วที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีด้วย นะก็มีนะสมัยก่อนก็จะมีจะเป็นกระแสก็นะจะมีหลวงพ่อคูณ
ใช่
นะแล้ว
อันนั้นเริ่มต้นเลย
เริ่มต้นเลยนะกระแสหลวงพ่อคูณ
แต่ถ้าเอาศรัทธาจริงๆหลวงพระอาจารย์ขอแทรกนิดนึงนะ
เออ อ่าฮะ
ย้อนลงไปตั้งแต่สมัยหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
อ๋อ
แล้วมาเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
อ๋อฮะ
มีใครเอ่ยขึ้นแล้วไม่รู้จักมั้ง
เออ
ทั้งประเทศเลยนะ
อ่าฮะเออ
ยุคหนึ่งมันจะมีองค์หนึ่งที่เด่น
เออ
แล้วมาต่อมาก็หลวงพ่อคูณเห็นไหม
อ่าฮะ
มีใครไม่รู้จักมั้ง
อ่าฮะอืมก็มีนะมีหลวงปู่ทวดนะสมเด็จโต นะก็คือจะมีในช่วงแต่
แต่ละสมัยยุคกาลสมัย
ละยุคแต่ กุลสมัย
ใช่
นะมาก็มาหลวงพ่อคูณ
ใช่
นะแล้วก็มาที่หลวงปู่พัดหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน
ใช่ ใช่
นะที่มีกระแสอะไรมากมายแล้วก็มาสู่หลวงปู่มหาศิลา
ใช่นอกนั้นก็คือดังธรรมดา
ดังธรรมดา
นะไม่ได้ตุ้ม
นะดังทั่วไปไม่ได้ตุ้มไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้
ขนาดว่า พระเดชพระคุณหลวงปู่มนทิตาสีโรเราเนี่ย
อือฮึ
คนรู้จักทั่วประเทศเหมือนกัน
ครับ
แต่ไม่ได้เป็นกระแสแบบปึ้งแบบนี้เหมือนหลวงพ่อพัด
เออ เออ
ใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วพอที่หลวงพ่อพัด ก็มาหลวงปู่มหาศิลา
อืม คือมันโอกาสจะเป็นได้ไหมว่านะเกจิเนี่ยขึ้นแบบหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยพร้อมกัน
ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้
แต่ว่าดูแล้วจะยาก
ยาก
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะอย่างตอนหลวงพ่อพัดอยู่เนี่ยนะฮะหลวงปู่มหาศิลาก็ยัง
ไม่ขึ้น
ไม่แบบนี้คือยังไม่ได้ไปคู่กันอย่างนั้น
คือเขาจะวักกัน
ว่าจะวัก
เพื่อให้รอเวลา
รอเวลา
ต่อกันไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ต่อนะฮะ
ต่อไปจนกว่าจะครบ 5,000 ปีหรือเปล่า
โอ้นะ
อันนี้เราไม่รู้นะเราเชื่อนะ
โอ้ต่อนะ แล้วเขาบอกอย่างนี้นะนอกจากโดนว่าปั่นแล้วเนี่ย3 เดือน เดี๋ยวก็แฟบ
ลงไม่แฟบแล้วเนี่ย
ไม่แฟบแล้วนะนี่ผ่านมาหลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้ว
นะที่บอกว่า3 เดือนก็ถ้า ตอนนี้ก็นะมันจะผ่าน3 เดือนไปแล้วเนี่ยนะฮะ
เลยละ
เลยแล้ว
ใช่
ยังไม่แฟบ
ยังแรงอยู่
ยังแรงอยู่ แล้วก็เชื่อว่าก็ยังแรงต่อ
ใช่ ตอนนี้เท่าที่พระอาจารย์เห็นเนาะ
ครับ
ก็คือ ชาวพุทธศาสนา นักเล่นมนต์เล่นกลเล่นพราหมณ์เล่นผี
อ๋อ ครับ ครับครับ
หันหน้าเข้ามาวัดหมด
อันนี้เป็นนิมิตหมายดีไหมครับอาจารย์
ถือว่าดีนะ
นิมิตหมายดี
อย่างน้อยก็มีคุณพระพุทธอยู่บนหัว
อ๋อ
เพราะว่าไม่มีเกจิคณาจารย์ไม่มีพระสงฆ์องค์ใดสอนไม่ให้เอานะโมขึ้นก่อน
เพราะปัจจุบันเราก็จะเห็นการนับถืออะไรหลายๆอย่างนะ
ใช่มีหลายเรื่อง
นั้น การที่เรามีลักษณะแบบนี้แล้วดึงกระแสกลับโอ้แล้วให้คนได้มีโอกาสเข้าวัด
ก็คือการดึงกระแสขึ้นกลับมา ใช่
นะอย่างน้อยเนี่ยก็ได้ฟังนะสิ่งที่นะเป็นพรจากพระเกจิ
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นพรจาก
ตอนนั่งรอ
อือฮะ
ได้ฟังไหม ต้องเปิดธรรมะให้ฟังใช่ไหม
อ่า อ่าฮะ
แล้วเขารอ
โอ้ โอ้
โยมพี่ว่าที่พระอาจารย์บอกว่าหลวงพ่อไวยสอนพระอาจารย์ว่าอริยบทสี่ยืนเดินนั่งนอนรู้นี่
อือฮึ
เธอไม่ได้หลับนะเธอต้องฟัง
อือ ต้องฟัง
โอ้กี่ชั่วโมงอะ
อ๋อ
ขนาดพระอาจารย์ตี 4ถึง 3 โมงเช้า
อือ
ไปไหนไม่ได้
อือ
ห้องน้ำยังไม่อยากเข้าเลย กลัวเสียที่นั่ง
ก็ได้
<laughs> โอ้จริงๆครับ
แล้ว
ลุกไม่ได้นะ
ลุกไม่ได้อะเป็นพันคนมากอาจารย์
ไม่มี เกิ
เกินนะ
นถ้าวันเสาร์อาทิตย์เป็นหมื่น
นั่งอยู่กันอย่างนั้นนะ
จริงๆรถนี่จอดล้นถนนออกไป เดินเข้ามา3 กิโลยังไปเลย
โอ้
มันเหลือเชื่อปั่นไม่ขึ้นหรอกอย่างนั้นอ่ะ
ปั่นไม่ขึ้น
โอ้เป็นไปไม่ได้
นะเพราะว่ามีบางคนบอกว่าโอ้หลวงปู่มหาศิลาเนี่ยเขาปั่นกระแสกัน
ปั่นระดับคุณนายเนี่ย
โอ้
ปั่นระดับคุณนายที่แต่งตัวดูดีมีบุคลิกดา
โอ้ โอ้ โอ้
ราเด็กๆเชื่อฟังที่ไหนไม่มีนี่เด็กๆก็เต็มหมดวัยรุ่นสาวๆเพียบ
โอ้ เออ เพียบ
หนุ่มๆสาวๆเพียบเลยเข้าวัด
โอ้โอ้โอ้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ธรรมะโดยศรัทธา
ธรรมะโดยศรัทธา
คือเข้าไปเธอต้องนั่งฟัง
อ่าฮะ
เอาหลวงปู่องค์ไหนเปิดให้ฟังเธอก็ต้องฟังเพราะเธอหนีจากตรงนั้นไม่ได้
โอ้
เธอหนีเธอเสียม้าเลย
โอ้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 หนีไปก็เรียบร้อยเพราะว่าโดนเบียด
เสีย คนอื่นแทนเลย เมื่อวานยังขำเลยนะ
เออฮะ
ขนาดนี้เลยเหรอ
เออฮะ
และเด็กวัยรุ่นนั่งอดทนนะ
อืม
เด็กๆหนุ่มๆสาวๆนั่งรอ
อืม
เข้าเป็นแถวริบ
อื
ไม่มีแตกแถว
ม อ่าฮะฮะ
สั่งได้ยังกับก๋วยเตี๋ยว
สัก
จัดแถวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนทหารเลย
เออเหรอฮะ
ไม่มีวุ่นวาย
ไม่มีวุ่นวาย
ใช่
โอ้
ไม่มีเลยไม่มีแบบบุก
แล้วเขาก็พร้อมจะอยู่ในระเบียบวินัย
ถูก
ด้วยความศรัทธา
คุณต้องเข้าแถว
อ๋อ
ไม่มีกันด้วยนะ
อ่าฮะ
ในช่วงที่เข้าแถวไปเข้าในช่องนั้นช่องที่จะเข้ามานั่งใกล้ๆในที่หลวงปู่ออกมานั่ง
อ่าฮะ อืม อืม
ต้องเข้าแถวเรียงหนึ่ง
อืม
คุณต้องเข้าแถว
โอ้
ไม่มีบุกทั้งนี้ปล่อยให้เดินเข้ามาก็ได้ไม่มีอะไรกั้นแต่ไม่มา
อืม อืมอืมอืม อ่าฮะ
ทั้งที่มันจะล้นไปหาตัวเองจริงๆแล้วเลือกที่จะนั่งสุดท้ายก็ได้
พระอาจารย์ได้ยินเรื่องโชคลาภจากคนที่เขาไปเนี่ยพระอาจารย์ได้ยินไหมแต่ที่รู้ๆก็คือว่าพระอาจารย์ไปท่านก็เรื่อง
ได้ยิน ตัวเองนี่แหละ <laughs> ตัวเอง
พระ <laughs> อาจารย์ก็ มีเรื่องแบบนั้นอยู่และมีโชคอยู่
ใช่
นั้นทุกคนไปเนี่ย
ขนาดพระยังมีเลย
ขนาดพระยังมีเลยแล้วเห็นว่าอย่างนี้นะพระอาจารย์เขาบอกว่าเวลาที่พระไปเนี่ยไปหาเนี่ยนะหลวงปู่มีถวายปัจจัยด้วย
แล้ว มีแต่ว่าให้เอา ออกมาปั๊บแจก
อ๋อ
เอา ให้ค่าน้ำมัน
อ๋อ
ได้ด้วย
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 อ๋อไป
ได้ 500เมื่อวานได้500
<laughs> ไปนอกจากนั้นก็ยังท่านยังถวายด้วยโอ้
แล้ว หลวงปู่ดมทรัพย์ก็ได้
อ่าฮะโอ้แล้ว
พอเราได้ออกมายังไงรู้ป่ะคณะพระอาจารย์ไป3 รถตู้
ครับ
เลขให้เลขให้เลขให้
<laughs> มีเลข <laughs> นี่พระอาจารย์ เขาบอกเนี่ยหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยนะครับนะที่ไปเนี่ยพระอาจารย์มีเขาบอกมีลางสังหรณ์อะไรบอกเหตุพระอาจารย์มีลางอะไรแบบนั้นบอกเหตุบ้างไหมว่าเอ๊ะต้องไปตอนนี้นะถ้าไปช้ากว่านี้
เท่าที่มาเท่าที่ไป
อืม
ไม่มีลางบอกเหตุ
อืม
มีแต่เหตุว่ามึงต้องไป
อ๋อเหรอฮะ
หลวงปู่จอยโทรมาเดี๋ยวนี้
อ่าฮะ
มีแต่คนลูกศิษย์บอกเอ้าทำไมไม่ให้ผมไปด้วยบอกไม่ทัน
อืม อืม
ออกตี 3นะ
อ๋ออ๋อ
ออกบ่ายโมงนะต้องไปแล้วต้องถึงบ่าย
อ๋ออ๋อ
3นะอย่างนี้
อ๋อต้องเป๊ะๆเลย
ไม่มีลางบอกเหตุแต่อยู่ดีๆก็โป้งเลยไปแล้วก็ได้กราบด้วย
ไม่มีลาง
ไอ้ที่ว่า
อ๋อ
ไม่มีลางคือ
อืม
เราไม่ได้คิดว่าเราจะได้กราบอันนี้มากกว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่เรียกว่า
อืม
เราไม่คิดว่าเราจะกราบแต่แล้วเราปรารถนาทุกวัน
อืม
มานั่งตรงนี้ เอาเหรียญหลวงปู่มาเนาะ
อืม
กัดฟันบูชามาเหรียญละ 2,000 ปกติหลวงปู่โชติไม่ค่อยจะบูชาวัตถุมงคลใคร
อืม อืมอืม
กัดฟันบูชามาแท่บอ
อืม <laughs> ก็ยังกลัวอยู่ใช่ไหม
ขึ้นขันห้า
<laughs> กลัวว่าไม่แท้
ขึ้นขันห้าเสร็จแล้วพ่อเอ้ย
อืม อืม
หากแม้นลูกมีบุญลูกขอได้กราบสักครั้งหนึ่ง
อืม
ขอให้ได้กราบใกล้ๆสักครั้ง
ครับ
อยู่ๆหลวงปู่จ่อยก็โทรมา
อืม
พ่อกำลังจะไปกราบหลวงปู่ศิลาเองไปด้วยไหม
อืม
คือหลวงปู่ท่านจะพูดแบบง่ายๆ
ครับ
พูดแบบเป็นกันเองเองค่า
ครับ อ่าฮะ
ก็ไปสิครับ
อ๋อ
ไปสิครับเฮ้ยเตรียมตัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อืม
โยมพี่ชายเนี่ย โยมพี่ชายพระอาจารย์เป็นเจ้าของนครวังหินวัสดุก่อสร้างเพียงวังหิน
ครับ
มึงต้องมาหากูเดี๋ยวนี้
อืม
เก็บของลงแทบจะไม่ทันแกเป็นเซียนไก่
อืมฮึ
แกเอาไก่ขึ้นรถเสร็จแล้ว
อืม
แกต้องเอาลง
ครับ
ไม่เอาลงไม่ได้ต้องพาไปไม่งั้นไม่ทันเวลา
อืม เขาบอกว่ามีพระพุทธรูปอยู่ข้างๆหลวงปู่มหาศิลาอยู่องค์หนึ่งนะที่ทุกคนเนี่ยนะเวลานั้นเนี่ยหลวงปู่ลองนะให้อธิษฐานแล้วยก พระอาจารย์ได้ทำตรงนี้บ้างไหมหรือว่าไม่ได้ทำ
เราเป็นพระ
นะฮะโอ้
คนมันเยอะ
คนมันเยอะแต่ว่า
เดี๋ยวเขาจะหาว่าพระก็มีกิเลสไปยกกับเขาด้วยเหรอก็เลยไม่ไป
โอ้ โอ้แต่ว่ามีที่
เห็นคนยกบางคนยกไม่ขึ้นจริงๆจริงๆครับพี่
โอ้ โอ้บางคนต้องอธิษฐานแล้วยก
โตเบลอเลยเนี่ย
อ๋อฮะ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นโอ้ตรงนั้นมีอยู่แต่เขาบอกสิ่งเนี้ยไม่รู้พระอาจารย์ได้เห็นไหมบอกว่าหลวงปู่มหาศิลาเนี่ย ท่านไม่เคยหน้าบึ้งเลย
ใช่ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มตลอด
กับพระอาจารย์เมื่อวานนี่
อือฮะ
ตัวยุใสลูก
อือฮะ
มองแล้วก็ยิ้มตัวยุใสลูก
อือฮะ
ก็ถวายรายงานตัวเองเป็นพระครูวินัยธรศักดิ์มนตรีพระโตอยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่
อือฮะ
เอาอย่างมา
อือ
เรียนโชคดีขนาดขึ้นดีเนาะ
อือฮะ
ขึ้นดีเนาะโชคดีเด้อ
อือ
แค่นี้ยิ้ม
ยิ้ม
ถวายเงินเหรอไปถาม
อืม อืม
อะไร ระเบียบถวายกราบเรียนถามพระอาจารย์อุปถากนะ
อืม
ถวายยังไงครับผมอุ้ยหาค่าไม่ได้
อืม อืม
พระอาจารย์ที่ท่านดูแลอยู่
อือฮะ
หลวงปู่ไม่เคยบอกว่าต้องเท่านี้ต้องเท่านั้น
ไม่เคยมี
แล้ว แต่เราจะให้
ไม่เคยมีตั้งข้อกำหนดไว้
ไม่
อืม
พระอุปถากท่านยังบอกเลยว่า อยากถวายหลายก็ถวายหลายอยากถวายหน่อยก็ถวายหน่อยไม่มีก็ไม่ต้องถวาย
โอ้
นี่คือเมตตาสูงสุดแล้ว
อือฮะ
ไม่มีระเบียบแบบนั้นแล้วก็เจ้าหน้าที่ของวัดนี้
อือ
นะเจ้าหน้าที่ของวัดนี้ทั้งธรรมอุทยานทั้งเมืองหิน เป็นระเบียบเรียบร้อยและเคารพ
อือ
ไม่มีแบบว่ากีดกัน
อือ
คนรวยคนจนเสมอภาคหมดเป๊ะ
อืม อืม
นี่คือสิ่งที่ชอบมาก
โอ้
เพราะว่าบางที่นี่พระอาจารย์ไปเห็นก็จะมีแต่โอ้ยคุณนาย
อืมอืม
ไม่มี
โอ้
ที่นี่ไม่มีหลวงปู่ไม่ให้เลย
โอ้ไม่มีการใช้
ไม่มี นั่งด้วยกันใครมาหลังก็อยู่หลังไป
โอ้นะฮะก็
ถือว่าได้เข้าหาหลวงปู่ทุกคน
อืมอืม
บางคนนี่โอ้ยยังไม่ได้บางคนหรอกเราเนี่ย
อืม
โยมพี่เนี่ย
ครับ
โอ้ยอย่าใกล้ๆอ่ะ
อืมอืม
ไม่ต้อง
อืม
เขาจะทำให้ที่เดินผ่าน
อืม
เดินมาสาธุ
อืมครับ
เห็นไหม มันคือสิ่งที่เราเห็นแล้วชื่นใจความเป็นเสน่หา
อืม อืม
ความเป็นเสน่หาความเป็นบารมีที่อบอุ่นเหมือนพระเมตตาของหลวงปู่
อืม ครับ อืมจริงๆวันนี้นะฮะที่ผมคุยเรื่องนี้กับพระอาจารย์โชตินะเรื่องหลวงปู่มหาศิลาเยอะหน่อยเพราะว่านะ พระอาจารย์โชติได้มีโอกาส
สู้มาก
นะ <laughs> ได้มีโอกาสไปสัมผัสได้มีโอกาสใกล้ชิดแล้วหลายครั้งนะอย่างน้อยๆก็ 3-4 ครั้งล่ะที่ได้มีโอกาสสัมผัสนั้นเพราะว่าเสียงที่มีออกไปเนี่ยหลายๆเสียงก็จะมีทั้งประเภทว่าปั่นบ้างอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยซึ่งคนยังไม่ได้สัมผัสอะไรแบบเนี้ยนะฮะก็จะมีเสียงแบบนั้นผมก็เลยมีโอกาสก็เลย
ไม่ปั่นแน่นอน
ไม่ปั่นแน่นอน
ตอนแรกก็คิด
ตอนแรกก็คิดนะ
โอ้ปั่นแน่เว้ย
โอ้โห
ตอนแรกก็คิดว่าอาจารย์ลิงนี่ปั่นแน่นอน
อ๋อ
โอ้อาจารย์ลิงก็อายุแค่นี้จะเอาอะไรไปปั่นเขา
อ๋อ
ไม่ได้
อ๋อ
ไปนั่งดูจริงๆแล้วโอ้คลื่นมหาชน
อ๋อ
ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยคนแก่คนเฒ่า
ครับ
มาหมด ไม่ปั่นหรอก
ไม่ปั่น
เอาว่าไม่ปั่นนะ